สุดคุ้ม S10 Plus ในราคา 13,790 บาท ตัว 1 TB แรม 12 จิก เรามาแกะกล่องกันดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ ผมจะมาแกะกล่องเจ้าตัว S10 Plus นะครับ เป็นตัวความจุ 1 TB นะครับ แรม 12 จิกนะครับ ผมสั่งจากเว็บ Samsung ช่วงมันลดนะครับ ผมในราคา 13,790 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไร มันคุ้มไหม หรือมันเป็นแบบไหนครับ ดูในส่วนสเปคก่อนนะครับผม นี่ครับผม สเปคนะครับ เป็นจอ 6.4 นะครับผม เป็นจอ 2K นะครับ เป็นจอ Super AMOLED นะครับผม ในส่วนของกล้องก็ตามสเปคก่อนหน้านี้ที่มีคนอื่นรีวิวเลยครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคเมื่อปีที่แล้วครับ และนำมาขายเป็นความจุ1 เทราไบต์หรือแรม 12 นะครับ เป็นเครื่องที่ผมว่ามันคุ้มมากครับ นี่ครับความจุ1 เทราไบต์ครับ แล้วก็ตัวแรมครับก็คือ 12 ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือสุดคุ้มนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมในราคา 13,790 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมขอใช้มีดกรีดนะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อย บางคนจะแกะก็ได้ครับ แต่ผมจะใช้คัตเตอร์กรีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำนี้เลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ ได้เครื่องมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทำการดูบริเวณเครื่องให้ดูนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นแบบไหน ตัวนี้สีดำนะครับที่ผมได้มานะครับ เป็นความจุ1 เทราไบต์จริงๆไหม อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็มีที่ชาร์จนะครับ เป็นแบบ fast charge นะครับผม ประมาณ 15 วัตต์นะครับ ตัว fast charge คืออยู่อันดับที่โอเคมากผมในการชาร์จ แล้วก็มีพอร์ตนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ USB-C นะครับ to USB-A นะครับ ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จครับผม แล้วก็มีหูฟัง AKG ครับ นี่ครับผม เป็นแบบ 3.5 นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว S10 นะครับผม S10 Plus นะครับ ยังมีพอร์ต 3.5 ให้นะครับ นี่เลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีอะไรครับ และ มาดูกันว่าเครื่องรุ่นนี้ติดฟิล์มไหมครับ นี่นะครับผม ติดฟิล์มให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผม บางคนอยากไปติดเพิ่มก็ได้ครับ แต่ผมใช้ฟิล์มเดิมๆนี้ผมรู้สึกว่ามันลื่นดีครับผม ในการใช้ฟิล์ม แล้วก็ข้างหลังติด เคลือบมาให้ด้วยครับ บางคนจะแกะก็ได้ครับ แต่ผมส่วนมากผมไม่แกะผมใส่เคสเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใต้นี้จะเป็นเคสนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ครับ มี เคสครับ ดูนะครับ มีเคสไหม นี่ครับ เป็นเคสนะครับผม เป็นเคสแข็งนะครับ นี่ เป็นเคสแข็งครับ สวยงามครับ เป็นเคสแข็ง อย่าลืมนะครับ ถ้าความจุ1 เทราไบต์จะเป็นแรม 12 นะครับ แต่ถ้าความจุทั่วไปจะเป็นแรม 8 นะครับ แล้วก็ที่ใส่ซิมนะครับ ตัวเจาะซิม อุปกรณ์นะครับ มาดูกันว่านะครับ บริเวณตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างครับ เวลาเราซื้อของนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับว่าเครื่องมันมีปัญหาอะไรไหม แล้วก็เช็คบริเวณขอบนะครับ นี่นะครับ ขอบแบบสวยงามมากเลยครับ ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ กล้องก็ตามนี้นะครับ มีครบ ไม่มีรอยอะไร แล้วก็โอเคครับ เปิดเครื่องได้เลย ล็อกผลิตเครื่องนี้ก็คือเดือน 10 ปีนี้เลยครับ ปี 2020 นะครับ นี่ เดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ให้ดูบริเวณตัวเครื่องเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้รู 3.5 นะครับ แล้วก็พอร์ต USB Type C นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เช็คจอครับว่าจอมีจุดมีอะไรไหมเวลาเปิดเครื่องแล้วก็เช็คนะครับ อันนี้เป็นรีวิวแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สังเกตขึ้นจอไหมครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าจอมีปัญหานะครับ เพราะว่ากล้องที่ผมถ่ายมันตรวจจับคลื่นได้ง่ายนะครับผม เครื่องมีปัญหาไหมมีจุดมีอะไรไหมแล้วก็เช็คดูครับผม ถ้าไม่มีแล้วก็โอเคครับ ไม่มี กดไปเลยนะครับ อนุญาตครับผม แล้วก็ Wi-Fi ครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi สักครู่นะครับ ในส่วนเคสนะครับ ผมพูดในส่วนเคส เคสก็คือเป็นเคสแข็งนะครับ ไม่ใช่เคสพลาสติก เป็นยางพวกยางพาราหรืออะไรนะครับ เป็นเคสแบบเคสแข็งนะครับผม เดี๋ยวผมทำการกรอกรหัสใหม่ก่อนนะครับ หูฟังก็หูฟัง AKG นะครับ แล้วก็ถัดไปเลยครับ สักครู่นะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้ตัวใส่ซิมนะครับ แล้วก็ขอบนะครับ นี้เคส เดี๋ยวผมจะให้ดูใส่เคสไว้ให้ครับ ว่าใส่เคสแล้วมันเป็นแบบนี้ นี่นะเคสนะครับที่เขาแถมให้ในกล่องนะครับ เป็นเคสแบบ ก็เคสแบบ สั่งดีกว่าครับผม สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ดีกว่าครับ เคสมัน กันกระแทกไม่ค่อยดีครับผม เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันว่าความจุจะได้1เทราไบต์จริงๆไหมครับ ขอข้ามนะครับ รุ่นนี้คือสแกนนิ้วมือนะครับ บนหน้าจอนะครับ Pencil Scan นี่นะครับ กล้องมี3ตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จอรุ่นนี้เป็นจอ 2K แต่เราสามารถปรับได้ครับ ว่าจะให้มันจอ เปิดแค่ 1080p หรือ 720p ก็ได้ครับ มาดูกันว่ากล้องเป็นไงกันบ้างครับ นี่เข้ากล้องก็รวดเร็วทันใจดีครับ ครับ นี่ครับผม แล้วก็เรามาเช็คความจุกันเลยนะครับว่าความจุ นี่ อันนี้แรมนะครับ แรมคือมี 12 จิกนะครับ แล้วก็เรามาดูหน่วยความจำเครื่องนะครับผม ผมจะเข้าไปที่แอปนะครับ แอปจัดการไฟล์นะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับความจุพื้นจัดเก็บภายในนะครับ1เทราไบต์เลยนะครับ นี่ครับผม1เทราไบต์เลยนะครับ SD card ไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ความจุเครื่องคือ1เทราไบต์เลยนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างโอเคมากเลยครับ กล้องก็สวยงามครับผมเวลาถ่าย แล้วก็นี่ครับ กล้องก็โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็ ตัว กล้อง มีเลนส์3เลนส์ครับ เลนส์ ultra wide เลนส์ normal แล้วก็เลนส์ซูมครับ นี่เลยครับผม มีด้วยกันอยู่ 3 เลนส์นะครับ ครับ เดี๋ยวผมทำการใส่เคสให้ดูเลยนะครับว่าใส่เคสแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นี่นะครับผมเคสที่แถมมากับเครื่องนะครับ ก่อนจะจบ คลิปนะครับ นี่นะครับ เป็นเคสแข็งนะครับ แนะนำให้เพื่อนสั่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการสั่งมาใช้งานนะครับ เพราะมันจะกัดเครื่องนะครับผม เพราะว่าฝุ่น บริเวณ มุมนะครับ กินง่ายครับผม นี่นะครับ
พรีรีวิวขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งอีกครั้งนะครับผม และจะมีคลิปเกี่ยวกับรุ่น S10 Plus ตัวนี้มาให้ชมอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ